นายกเศรษฐาจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีทางนิตินัยเป็นเพียงหุ่นเชิดเป็นคนเพียงที่ทำหน้าที่สแตมป์ประทับตา แค่นั้นแต่ไม่มีอำนาจในการสั่งการใดๆทั้งสิ้นเพราะอำนาจการสั่งการทั้งหมดจะถูกรวบไปไว้ในมือของอดีตนายกทักษิณ ชินวัตรเท่านั้น ลุ้นอยู่ว่าจะมีพระราชกฤษฎีกา อภัยโทษเป็นการทั่วไปหรือไม่ เพราะถ้ามีท่านก็หลุดเลยกลับไปอยู่บ้านเลย ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ที่อธิบายให้ท่านทั้งหลายทราบมานั้นก็เพื่อให้เห็นว่า อำนาจ จะไหลออกจากมือของนายกรัฐมนตรีเศรษฐา อำนาจจะไหลออกจากมือของรัฐบาลเพื่อไทย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าอุ๊งอิ๊งมีอำนาจนะ อุ๊งอิ๊งก็หุ่นเชิดของพ่อ อำนาจของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดจะไหลไปอยู่ในมือของอดีตนายกทักษิณหลังจากที่ท่าน ออกจากชั้นที่ 14 โรงพยาบาลตำรวจ และเมื่อท่านออกมาและอำนาจเต็มมันไปอยู่กับท่านการดำเนินการจัดการทางการเมืองต่อคู่แค้น ทางการเมืองของท่านนายกทักษิณจะเริ่มต้นขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเป็น คุณหญิงสุดารัตน์ ไม่ว่าจะเป็น ดร.เสกสกล คุณทิพานันท์สิริชนะนี่ถ้าผมจำชื่อท่านไม่ผิดนะแล้วก็ คุณจตุพรพรหมพันธ์ และแถมคุณเนวินชิดชอบเข้าไปด้วย ตามปรัชญาของนายกรัฐมนตรีทักษิณครับ ล้างแค้น10 ปีไม่สายนี่แค้น บางคนแค้นเกิน10 ปี บางคน แค้นยังไม่ถึง10 ปี เพราะนั้นการได้มีโอกาสล้างแค้นเนี่ย มันก็เป็นความสุข ลึกๆในจิตใจของอดีตนายกทักษิณท่านเป็นคนอย่างนี้ไง แม้กระทั่งตำรวจที่เคยอุ้มชู ที่ท่านเคยอุ้มชูมาเนี่ย แล้วรู้ว่าตอนหลังเปลี่ยนใจ ไปสยบยอมต่อพลเอกประยุทธ์ไปสยบยอมต่อพลเอกประวิตรเพื่อให้ตนเองนี่มีอำนาจ ได้รับการโปรโมทได้รับการขึ้นตำแหน่ง แค้นเขา สกัดกั้นทุกวิถีทางไม่ให้ตำรวจพวกนี้เนี่ยที่เคย อยู่กับตนเองเนี่ย แต่พอตนเองต้องหนีคดีไปต่างประเทศนี่พวกนี้มันก็ไปอยู่กับ พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรสิครับ มันต้องการตำแหน่งหน้าที่ที่มันดีนี่ <laughs> ก็อะไรครับ ก็จัดการกลั่นแกล้งเขาทุกอย่าง ไซโคทุกอย่างต่อสายตรงเลย ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า การเมืองเปลี่ยนแน่นอน จะเปลี่ยนไป หลังจากที่ท่านอดีตนายกทักษิณท่านออกจากการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ไปอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่านั่นแหละครับคือเวลาของการเมืองที่เปลี่ยน รัฐมนตรีทั้งหมด จะไม่ฟังนายเศรษฐาทวีสิน เขาจะไปฟังทำไมครับ เขารู้ว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ย ไม่มีอำนาจจริงเนี่ยเป็นเพียงหุ่นเชิด เขาก็ต้องไปฟังคนที่ทำหน้าที่เชิดหุ่น ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็ อดีตนายกทักษิณชินวัตรนั่นแหละ ข้าราชการประจำทั้งหมด ปลัดกระทรวงอธิบดี ก็จะหันไปฟัง ผู้มีอำนาจตัวจริงไม่ฟังแล้วนายกรัฐมนตรี เพราะมันเป็นเพียงแค่หุ่นเชิด เขาก็หันไปฟัง คนที่เชิดหุ่นก็คือนายกทักษิณ ท่านทั้งหลายครับ อำนาจ รัฐซ้อนรัฐก็จะเกิดขึ้น นายกรัฐมนตรีตัวจริงก็จะโผล่ออกมานั่นคือนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีทางพฤตินัย นายกเศรษฐาจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีทางนิตินัยเป็นเพียงหุ่นเชิดเป็นคนเพียงที่ทำหน้าที่สแตมป์ประทับตา แค่นั้น มีหน้าที่รับแขก แจกของตรวจราชการ แต่ไม่มีอำนาจในการสั่งการใดๆทั้งสิ้นเพราะอำนาจการสั่งการทั้งหมดจะถูกรวบไปไว้ในมือของอดีตนายกทักษิณ ชินวัตรเท่านั้น มันเป็นไปโดยสภาพครับ และมันเป็นเรื่อง ที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็จะรู้ และตอนนี้ก็รู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหลักฐานมันยังไม่ชัด แต่หลังจากที่ท่านนายกทักษิณท่านออกจากการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ในกรมคุกนั่นแหละครับภาพมันก็จะชัดขึ้นทันที ถนนทุกสาย ก็จะวิ่งไปหา อดีตนายกทักษิณ กลุ่มทุน กลุ่มเจ้าสัว ก็จะวิ่งไปหา อดีตนายกทักษิณ สิ่งที่เคยเกิดขึ้น ในช่วงที่พรรคไทยรักไทย บริหารประเทศก็จะเกิดขึ้นอีกนั่นคือ ปฏิบัติการรวมศูนย์ ปฏิบัติการกินรวบ จนเกิดเหตุเป็นที่มาของการรัฐประหารในวันที่ 19 กันยายน ตอนนี้กลุ่มดีฟสเตทบางกลุ่มก็นั่ง มองตาปริบๆ เห็นแล้วว่า วันที่นายกทักษิณออกจาก ชั้นที่ 14 โรงพยาบาลตำรวจ เห็นภาพเลยครับ ถนนทุกสายมุ่งสู่นายกทักษิณ แม่น้ำทุกแม่น้ำไหลไปรวมกันที่นั่น กลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง นักการเมืองผู้มีอำนาจ กลุ่มเจ้าสัวนักธุรกิจ ข้าราชการระดับสูงทุกกระทรวงทบวงกรมไหลไปที่นั่นหมด กลุ่มดีสเตทก็ได้แต่หาวเลยครับ หมดแล้ว มันก็เข้ากับ ที่สุนทรภู่เขียนไว้ไง ประเพณีตีงูให้หลังหัก มันก็มัก จะทำร้ายในภายหลัง จระเข้ใหญ่ไปถึงน้ำมีกำลัง เหมือนเสือขังไปถึงดงก็คงร้าย อันแม่ทัพจับได้แล้วไม่ฆ่า <laughs> เสร็จแล้วครับ ก็เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ที่ผู้มีอำนาจตัวจริงซึ่งรอมาเกือบ 20 ปีจะโผล่ขึ้นมาและจะกุมอำนาจเบ็ดเสร็จในประเทศ ในช่วงระยะเวลา 3 ปีเศษที่เหลืออยู่อำนาจเบ็ดเสร็จจะตกอยู่ในกำมือของอดีตนายกทักษิณ ก็ต้องฝาก ถึงท่านอดีตนายกทักษิณนะครับ ท่านโปรดเลิกนิสัยถาวรของท่านเสียที ไอ้เรื่องกินรวบ ถ้าท่านเลิกนิสัยถาวรเรื่องนี้ได้นะ ประวัติศาสตร์ มันก็ไม่ซ้ำรอยกับที่ท่านเจอ นั่นคือเหตุการณ์ 19 กันยา 2549 มันก็จะไม่หมุนวนมาอีกไง เลิกนิสัยถาวร เลิกนิสัยกินรวบ ทรัพย์สมบัติในประเทศไทย มันมีเพียงพอให้กับคนไทยทุกคน 65 ล้าน5แสนคนนี่ได้ใช้ อย่างมีความสุข ทรัพยากรทรัพย์สมบัติในชาตินี้มันเพียงพอกับคนไทยทุกคนที่สามารถแบ่งปันกันใช้ได้ตามฐานานุรูป ได้ตามความสามารถ มันเท่าเทียมกันภายใต้ความสามารถ แต่ทรัพย์สมบัติทรัพยากรในประเทศไทยนี่มันจะไม่เพียงพอ ต่อคนโลภ เพียงคนเดียวนะครับ คนโลภเพียงคนเดียว ทรัพยากรทั้งชาติทรัพย์สมบัติของชาตินี่จะไม่พอกับความต้องการของเขาไง ดังนั้นจึงฝากเตือนไว้เป็นประการสุดท้ายว่าขอให้ท่านเลิก นิสัยถาวรของท่านเสียที มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆ มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้อง ทำให้ประเทศนี้มันศรีวิไล ไม่ใช่ทำให้ประเทศนี้เป็นเครื่องผลิตความมั่นคงของท่าน ดังที่เคยเกิดขึ้นในยุคสมัยไทยรักไทยครองบ้านครองเมือง เมื่อถึงเวลานั้นมันก็หนี เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นซ้ำรอย เหมือนวันที่ 19 กันยายน 2549 ไม่ได้ นี่ผมเตือนด้วยความปรารถนาดีนะ เพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบ 19 กันยา 2549 ท่านอดีตนายกทักษิณท่านไม่อยู่แถวหน้าแล้วครับ ท่านหนี ครอบครัวตระกูลชินหนีครับ ไม่มีใครออกสู้ เพื่อปกป้องประชาธิปไตย เพื่อต่อสู้กับผู้ที่จะมาทำการรัฐประหารยึดอำนาจรัฐ ก็มีแต่ชาวบ้านนี่แหละครับ มีแต่ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเนี่ยเขาออกไปสู้ เขาบาดเจ็บเขาเสียชีวิต แต่ท่านหนี ตระกูลชินหนี องคาพยพสมุนบริวารของท่านหนี สิ่งที่มันเกิดความชอบธรรมให้เขามาทำการปล้นประชาธิปไตยได้มันเกิดจากพฤติกรรมของท่าน พฤติกรรมของตระกูล พฤติกรรมของสมุนบริวารที่ไม่เคยเลิกนิสัยถาวรเสียทีหนึ่ง ดังนั้นเลิกเถอะครับ เลิกนิสัยถาวรนี้เสีย แล้วตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติประชาชนจริงๆ แล้วเหตุการณ์จะไม่เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่ก็พูดยากนะครับ คนเช่นไร ก็ใช้อำนาจเช่นนั้น เมื่อมันเป็นนิสัยถาวรแล้ว มันก็เลิกยาก นี่ก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนไว้อย่างนี้ เอาละครับก็ต้องมาจับตาดูกันว่า ท่านนายกทักษิณท่านจะจัดการกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เมื่อไรแต่ผมบอกว่าเร็วๆนี้แหละและท่านนายกทักษิณจะจัดการกับพลเอกประยุทธ์เมื่อไร ผมก็บอกว่าเร็วๆนี้ล่ะ แล้วข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นใหม่ระหว่าง นายกทักษิณ กับกลุ่มดีฟสเตทจะตกลงได้หรือไม่และถ้าตกลงได้จะมีข้อตกลงอะไรถ้าตกลงไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นนี่ก็ต้องติดตามเรื่องนี้ อย่ากระพริบตา